เฮาเริ่มต้นเฮาก็สิเมื่ออีกทางหนึ่ง ปกติหันสาวครูเคยมาแล้ว แต่บ่ทันได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งทางนี้จักเทื่อ นี่เฮาสิออกไปทางนี้ หลังจากที่เฮาออกมาแต่นานะ นี่กินแตงเหรอไป
พ่อเบียดเอาเพียงอ่ะ
เอ้ากะกุก บ่ห้องหมด อ้าวไผสิจับกล้องบัดนี้
เจ้า
เอาเจ้าจะให้มือเจ้าถึกหน้ากล้อง นี่เฮาก็สิพาพี่น้องป้องปายเมือนำ โอ้โอ้โอ้ สร้างมีกิจใจแฮง <laughs> สร้างมีกิจใจหลายก็สิประมาณนี้เนาะ
พันห้าล้านสี่ ตายแป๊บเลย
<laughs> พาร้านเชก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตกก็บ่เป็นหยังพาลมก็บ่ให้ปลาขี้ดิน สไตล์แบบว่าบุกบืนบุกบัน เฮามายามแล้ง เฮามายามแล้งหนทางก็สิเป็นประมาณนี้มันบ่สูงเนาะ ถ้าเฮามายามฝนมันก็สิสูงแหน่โอ้ย ขี้ทรายมันก็สิเจ็บๆแต่เฮามายามแล้งขี้ทรายมันก็บ่เจ็บมัน ได้มือกล้องใหม่พี่น้องเอ้ยมือกล้อง ก็สิปวดแขน <laughs> ทางก็สิเป็นทางแบบว่า สิว่าได้วะ ทางแต่ เฮาเอิ้นว่าทางงัวทางควายเนาะแต่กี้เนาะ
บ่แคทเด้อค่ะ
บ่แคทเมื่อทางนั้น เมื่อทางใหญ่ นี่
ทางน้อย
โอ้โห คนก็เที่ยวหน่อยแหน่มันก็เลยโอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โห
เกือบ5 ล้านสี่
บ่ได้แม่นเกือบเลย พาเซเลย โอ้ยบ่หามันมาทางผิดบ่จัก ไปทางน่ะขี่ออกทางน่ะ ไกลกว่าบ่จัก เห็นอยู่บ่แหละ คนยิ้มหน่อยหนึ่ง เห็นถนนหนทางอยู่บ่แหละ มาเบิ่งทางมานาสาวครูพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามีทางมานาก็ดีแล้ว
มีท้องค่ะ
แม่นเฮามีสองทางแล้วเฮามาได้สองทางนาเฮา เพราะว่านาเฮามันไกล มาทางนี่มันก็สิไกลๆแหน่มันบ่คือไปทางนั้นมันไกลเพราะมันเป็นทางที่แบบว่า เป็นทาง ทางน่ะมันก็สิแบบว่าประมาณแบบว่ามันก็ซื่อแหน่เพราะว่าทางเขาเจ้าเพิ่นหาก็กรีดใหม่
วัน
อันนี้มันก็ ทางก็ทรหด ใครแต่เฮาลูกชาวนาเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาหั้น <laughs> ไปได้ โอ้ย คะแนนบ่ลูกชาวนานี่ไปบ่ได้แล้วนี่ โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
<laughs> รถก็สู้ชีวิตคนก็สู้ชีวิต
โอ้
<laughs> แน่แน่แม่เบิ่งให้พี่น้องพวกไปเบิ่งนำแน่ ว่าทางเฮามันเป็นจั่งใด
เป็นอย่างกัน เขาเจอมันค่ะบอก ว่าข้างจะเป็นทางไง
ทางง่ายๆกลายเป็นทางง่ายๆ ส่ำนี้เนาะอันนี้เราก็ผ่านมาผ่านขุด
นี่ เด้อ
เขาเจ้าก็มานอนนาได้แถวนี้ โอ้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 
โอ้ ย
FC ก็ตกใจบ่
โอ้
<laughs> ม่วน อู้ มาหยังอันนี้ เออหมกม่วง หมกม่วงปลาบ่จักหั่นน่ะ
ห่วงเด็ก
นางจะหันกล้องดีๆลูกมันเห็นแต่ป่าบ่ โอ้โอ้โอ้ย
เขาเห็นหนทาง
เออเห็นหนทางบ่โอเคซะ
เห็นหนทางไหน
โอ้ยบ่หามันพามาทางง่าย เมื่อทางน่ะข้าวเดียว
คือขี่เรืออะไร
นี่ เฮาก็ลัดดงลัดป่าไปเลยพี่น้อง
หมดตายแล้ว ลูกจับทอด
<laughs> ตะกี้เที่ยวอยู่ล้อมา อยู่ล้อคน ต่อมาก็เอาควายมาแก่บัดนี้ โอ้โอ้ โอ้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 อีนางโอ้ย <laughs>
พ่อไปทางยังไงโอ้มันติดเลยเนาะ
ใช่
ไปแล้วค่ะ ติ้วมาติ้วมาติ้ว
อุ้ย
เดี๋ยว
หามหาม ไปไป ไปที่ว่างขวด ไป
มาควายมาควาย
โอ้ หามาหน้าพี่น้อง
โอ้ยมาควายมาควาย ควาย โอ้ยอ่ะถือ
มือจะบังไว้เลยฮะ
โอ้ย